ทีนี้ชวนคุณผู้ชมนะคะไปดูสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างนะคะโดยเฉพาะที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนะคะพบว่าพี่น้องคนไทยยังส่งแรงใจไปยังทหารกล้าอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะคะชาวจังหวัดนครราชสีมาเกือบร้อยคนค่ะส่งหมี่โคราชเติมพลังให้ทหารกล้าถึงในฐานเลยค่ะ นี่มาแล้วคุณผู้ชมค่ะ พระครูวิสารบุญยวัฒน์เจ้าอาวาสวัดดอนพลายอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเราพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ชาวโคราชที่รวมตัวกันมาจากสามหมู่บ้านเกือบร้อยคนได้นำเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธพระเกจิดังของชาวโคราชมามอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ปกป้องชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงของจังหวัดสระแก้วเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งค่ะ นอกจากนำเครื่องรางของขลังมาแจกให้แก่ทหารแนวหน้าแล้วนะคะชาวบ้านก็ยังช่วยกันปรุงหมี่โคราชคุณผู้ชมเคยชิมไหมคะหมี่โคราชนี่เป็นของเด็ดของโคราชเลยนะคะหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าหมี่กระโทกก็ได้ค่ะเสิร์ฟใส่จานส่งตรงถึงมือทหารกล้าทหารกล้าพอได้รับเสร็จปุ๊บก็นั่งรับประทานกันอย่างอร็ดอร่อยนะคะเป็นการเติมพลังกายพลังใจกันอย่างอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียวค่ะ ทางชาวบ้านนะคะรวมไปถึงพระครูวิสารบุญวัฒน์นะคะเน้นย้ำนะคะว่าการเดินทางในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ได้เพียงเพื่อมามอบอาหารให้ทหารกล้าได้อิ่มท้องเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยความสมัครสมานสามัคคีและกำลังใจที่พี่น้องชาวโคราชมีต่อเจ้าหน้าที่ผู้เสียสละในการปกป้องประเทศชาติอย่างไม่ย่อท้อและนี่ก็คือน้ำใจของคนไทยส่งตรงถึงทหารกล้าในฐานเลยนะคะอยู่ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ